กลับเข้ามากับรายการคนค้นธรรม 4.0 นะครับกับผมเดีย วัชรพันธ์วรเศรษฐศักดิ์ครับ หลังจากที่ได้พูดคุยนะครับกับพระอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับสัปดาห์นี้หลายคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินสำหรับเรื่องราวของความทุกข์กายไม่สบายใจนะครับ บางคนบอกว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนบอกว่าติดปัญหาเรื่องหนี้สินบ้างละหรือว่าการใช้ชีวิตในประจำวัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวของสภาพสังคม การเมืองเศรษฐกิจเข้ามาเป็นปัจจัยทำให้เราเนี่ยนะครับมีความทุกข์กายไม่สบายใจ เอ๊ะ ปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ไขได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่สามารถหลีกหนีปัญหา เราไม่สามารถหนีจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ แล้วเราจะอยู่อย่างไรครับ อยู่ให้ได้กับความทุกข์และสามารถเฟ้นหาความสุขจากความทุกข์นั้น วันนี้จะมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์โพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่สวนโมกขพลาราม หรือว่าวัดธารน้ำไหลนั่นเองครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติเช่นเคยนะครับ จากท่านพระอาจารย์นะครับ วันนี้ครับ
อืม
อาจารย์ครับหลังจากที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ก็
ซึ่งเป็นปฐมฤกษ์ดีๆ ของรายการคนค้นธรรม 4.0 นะครับ วันนี้ก็มีในส่วนของพี่สาวทัชมาทิพย์ทองนะครับ ผู้จัดการอนันต์สกุลธนา ก็มาร่วมรายการกับดีเจเดียด้วยในวันนี้นะครับ อาจารย์ครับวันนี้อยากจะสนทนาธรรมกับอาจารย์ในเรื่องราวของความทุกข์ใจครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ครับโอ้โห รถติดก็ทุกข์ใจ นะครับ วันนี้ไม่สบายก็ทุกข์ใจ เป็นหนี้ก็ทุกข์ใจ แล้วเราไม่สามารถที่จะหยุดความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเราได้ แล้วเราจะทุกข์ตลอดไปเหรอครับอาจารย์ เราพอจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่จะสามารถหาความสุขในความทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้ครับอาจารย์ครับ
สิ่งแรกก็ <coughs> ต้องขอ ขอบพระคุณอนุโมทนาคุณโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่อสมท แล้วก็ท่านผู้ ฟังผู้ชมทั้งหลาย อีกเช่นเคย คราวที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึงเรื่อง ธรรมะ ว่าความหมายมัน กว้างขวาง
ครับ
ธรรมะคำเดียว ก็มาแปลมาเป็นภาษาไทยครอบคลุม คำว่าธรรมะ ทำไม่ได้เลย คราวที่แล้วก็ได้พูดถึงธรรมะ หลายๆอย่าง วันนี้ก็อยากจะพูดธรรมะอีกสองอย่าง
ครับ
ซึ่งถือว่ามีความสำคัญมาก แล้วก็เข้ากับ หัวข้อที่คุณโยมถาม
ครับ
ว่าจะหาความสุข หาความทุกข์
หาความสุขจากความทุกข์ครับ
หาความสุขจากความทุกข์ ได้อย่างไร ถ้าโยมเข้าใจก็คงไม่ยาก
ครับ
ถ้าเข้าใจธรรมะสองอย่างที่อามาจะพูดต่อไปนี้ ธรรมะสองอย่างหนึ่งสังคตธรรม
ครับ
คำว่าสังคตธรรม คือสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่ง ทุกอย่าง เขาเรียกว่าสังคตธรรม และมีอีกอันหนึ่ง เรียกอสังคตธรรม ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง มีอย่างเดียว ในพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน พระนิพพานเนี่ยเป็นอสังคตธรรม นี่ถ้าเป็นสังขตธรรมเนี่ย กฎเกณฑ์ของสังขตธรรมคือมันต้องไม่เที่ยง
ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลง แล้วเป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวตน เพราะนั้นสิ่งที่ เราควรเข้าใจคือคำว่าทุกข์ ทุกข์มันมีหลายหลายชนิด หนึ่งทุกข์เจ็บปวดเกิดทุกขเวทนา เวทนามันมีอยู่สามชนิด เกิดสุขเวทนาก็รู้สึกเป็นสุข ที่คนต้องการก็ต้องการสุขเวทนา และทุกขเวทนาก็รู้สึกเป็นทุกข์ แล้วอทุกขมทุกขเวทนารู้สึกกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ นี่ความทุกข์ความสุขมันมีอยู่ในชีวิต ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมีกันทุกคน เนี่ยความทุกข์ ความหมายที่สอง สิ่งใดที่เป็นสังขาร สิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่ง แม้แต่ภูเขาหินแม้แต่อาคารสถานที่ รวมทั้งชีวิตมนุษย์เรา มันทนอยู่ไม่ได้ สิ่งใดที่มันเปลี่ยนแปลงทนอยู่ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นทุกข์ ทั่วไปคนไม่เคยได้ยิน ก้อนหินเป็นทุกข์อย่างไร เพราะก้อนหินไม่มีจิตใจ แต่ก้อนหินก็เป็นทุกข์เพราะก้อนหินมันทนอยู่ไม่ได้มันเสื่อม ทีนี้ทุกข์ที่สำคัญที่สุดคือทุกข์ในจิตใจของเรา ทุกข์เนี่ยมาจาก ความยึดถือ เพราะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ความทุกข์ในใจต้องเกิดขึ้น นี่บรรดาสังขารทั้งหลายเนี่ย มันมีทุกข์อยู่เป็นพื้นฐาน พื้นฐานของสังขารคือมันทนอยู่ไม่ได้ ชีวิตของมนุษย์เราก็เหมือนกัน มันทนอยู่ไม่ได้เกิดแล้วก็แก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคน แม้ธรรมชาติก็ทนอยู่ไม่ได้ อันพื้นฐานของสังขารมันเป็นทุกข์ ตามธรรมชาติ อยู่แล้ว แต่ว่า ทุกข์ที่สำคัญที่สุดคือทุกข์ในจิตใจ เพราะเราไปยึดถือ เอาสิ่งที่เป็นทุกข์ ว่าเป็นสุขเนี่ยเราจึงเป็นทุกข์ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจ ว่านี้มันเป็นเพียงสังขาร มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ย ทำให้เรา ไม่เป็นทุกข์ ดังนั้นการหาความ สุขจากความทุกข์ คือเอาสิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ยมาเป็นเครื่องมือ เช่นว่าชีวิตของเราเนี่ย ประกอบ ด้วยกาย วาจาแล้วจิตใจ ก็เรียกว่าทวารหรือประตู ทวาร ประตูที่เราทำเนี่ย ทำได้3ทาง ทำทางกาย ทำทางวาจา ทำทางจิตใจ นี่คนธรรมดาทุกคน ที่ไม่เคยทำผิดมันไม่มี ในชีวิตของเรา ที่ไม่เคยทำผิด มันไม่มี ท่านอาจารย์พระธาตุเคยพูดว่า คนที่ไม่ทำผิด คือคน ที่ไม่ทำอะไร ถ้ายังทำโน้นทำนี้ มันต้องมีการผิดบ้างถูกบ้าง นี่การกระทำทางกายของเราเนี่ย ถ้าเราทำอะไรแล้วมันผิด เราก็เปลี่ยนเสีย เปลี่ยนมาทำให้มันถูก เมื่อเราทำผิดมันเป็นทุกข์ นี่เรามาทำให้มันถูก เราก็ไม่มีความทุกข์ นั่นความสุข มันเกิดขึ้น จากทุกข์ เพราะนั้น เราสังเกตดูว่า พุทธศาสนา มาจากพระพุทธเจ้า พระเจ้าปฏิบัติผิดเป็นเวลาถึง6 ปี เสียเวลาตั้ง6 ปี เกือบเจ้าชีวิตไม่รอดที่ไปทรมานร่างกาย ตอนหลังพระองค์มาพิจารณา เห็นว่าไอ้นี้มันไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์พระองค์ก็เปลี่ยน มันดำเนินชีวิต ให้มันถูก ก็ทำให้ชีวิต ไม่มีความทุกข์ เพราะนั้นโดยธรรมชาติที่เป็นสังขาร มันมีทุกข์ อยู่อย่างนั้นเอง เพราะนั้นธรรมะชั้นลึก ที่พระเจ้าท่านพูดว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีดับมีแต่เกิด แต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป นี่มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเราไม่เอา ทุกข์ที่เป็นธรรมชาติมาเป็นเราเป็นของเรา ความทุกข์มันก็ไม่มี ความสุขก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติเนี่ยที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ย อบรมจิต ให้มีสมาธิ ก็เอาสิ่งที่เรามีเช่นลมหายใจเข้าออก ระบบอานาปานสติ ที่สวนโมกปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติลมหายใจเข้าออก ทุกคน ทดลองทำได้ มานี่เกี่ยวข้องกับพวกฝรั่งนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝรั่งที่มาปฏิบัติกับเราไม่น้อยกว่า 40,000 คน
โอ้
เนี่ยที่นี้เดือนนี้ก็มีที่สวนโมกนาชาติประมาณ70
ครับ
กว่าคนที่เกาะสมุยก็มี มามีที่ปฏิบัติธรรมสำหรับฝรั่ง2 แห่งคือที่สวนโมกนานาชาติ แล้วก็ที่เกาะสมุยที่ปะภาวัน
ครับ
แต่ละเดือนแต่ละเดือน มีฝรั่งทั่วโลก มาปฏิบัติธรรม เดี๋ยวนี้ที่น่าแปลกคือคนรัสเซียสนใจมาก คนรัสเซียเคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อน เดี๋ยวนี้เขามาสนใจ ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิมาฝึกอะไรมาฝึกลมหายใจ ลมหายใจของเขา
ครับ
มันก็มีกันทุกคนแต่เขาไม่รู้ ก็เราลองทำดู ลมหายใจเข้าออกก็คือสังขาร มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปลักษณะที่เป็นทุกข์ อยู่ตามธรรมชาติ แต่ว่าเมื่อจิตใจของเรา กำหนดผูกไว้กับลมหายใจ หายใจเข้าก็ตามไปหายใจออกก็ตามมาอยู่กับลมหายใจนะ5 นาที 10 นาที พอจิตอยู่กับลมหายใจได้จิตก็มีสมาธิ พอจิตมีสมาธิ ก็สิ่งที่เรามีในชีวิตเนี่ยมาพิจารณาดู ก็เอาสังขาร มาพิจารณาดูเอารูปเอานาม เรียกเบญจขันธ์คือรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมาตามดู สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันทนอยู่ไม่ได้ เป็นธรรมชาติ เมื่อเห็นตามที่เป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ ก็ไม่ใช่เราเองเพราะไม่ยึดถือว่าเราว่าของเรา จิตก็ หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากอุปาทาน ความทุกข์ก็ดับ ในพุทธศาสนาบางคนนะ ทุกข์มาก เช่นลูกตายสามีตายจะฆ่าตัวตาย พอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ความทุกข์ก็หมดไปเลยกลายเป็นพระอรหันต์ แม้แต่องคุลิมานที่ว่าเป็นโจรใจร้ายฆ่าคนตายมาเยอะ พอได้ฟังธรรมะของพระเจ้ากลายเป็นพระอรหันต์
ครับ
เพราะนั้นที่เรียกว่า หาความ สุขในความทุกข์
ครับ
อาตมามีความเห็นอย่างนี้
ครับ
ว่าบรรดาสังขารทั้งหลายนะมันมีทุกข์ อยู่เป็นธรรมชาติ เพราะนั้นเราก็ หาความสุขจากความทุกข์ ก็คือสังขารนี่เองก็มาศึกษา เพราะนั้นทุกคนสามารถจะทำได้ ที่นี้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็มีการปฏิบัติผิดปฏิบัติถูก อย่างคนเนี่ยดีๆ ไม่ดื่มเหล้า ก็ไม่มีปัญหาต่อมาไปดื่มเหล้าเข้าไป
ครับ
พอดื่มเหล้าขาดสติทำเสียหาย เดือดร้อนบางทีต้องติดคุกติดตาราง
เกิดทุกข์อีกแล้วนะครับ
ตอนหลังก็สำนึกตัวว่าอันนี้มันไม่ดีมันเป็นทุกข์ ตอนหลังก็เปลี่ยน ไม่ทำ <laughs> ก็หาความสุขจากความทุกข์
ครับ
มีความหมายอย่างนี้เขาคิดว่าพอสมควร
ครับผมนะครับ ครับผมทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเรานี่เองนะครับพี่รัชมาศครับในวันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจนะครับความเป็นอยู่เป็นไปการเกิดขึ้นตั้งอยู่และการดับไปนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนั่นก็คือในเรื่องราวเมื่อเรารู้แล้วว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอย่างไรก็จะมาควบคุมในเรื่องราวของพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานั่นเองว่าสิ่งนี้เราทำไปแล้วมันเกิดผลกระทำในอนาคตอย่างแน่นอนก็เลิกทำในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นกรรมที่จะตามเรา ไปในโอกาสภายภาคหน้ากันด้วย นี่คือคำตอบดีๆ และคนค้นธรรมในวันนี้นะครับ กับรายการคนค้นธรรม 4.0 เรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกันครับ อาจจะไขข้อข้องใจไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับ ในเรื่องราวของความคิดที่ว่าเราจะทำอย่างไรดี ถ้าวันนี้เราเกิดทุกข์ ความทุกข์มันสะสมอยู่ในใจของเราเหลือเกิน แต่เราจะแก้ไขปัญหาหรือว่านำความสุขมาแทนที่ความทุกข์ได้อย่างไร นี่คือการสนทนาธรรมในวันนี้กับรายการคนค้นธรรม 4.0 กับผมดีเจเดียววัชรพันธ์ครับ และวันนี้มีพี่ทัชมาศทิพย์ทอง และผู้จัดการอนันต์สกุลธนาครับ มาร่วมรายการในวันนี้กันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นเทปที่ 2 ของการออกอากาศนะครับ ผ่านทางสถานีวิทยุอสมท จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเครือข่ายวิทยุ 53 สถานีทั่วประเทศ รวมถึง YouTube Channel MCOT 102 กันด้วยครับผู้จัดการครับ
ครับครับน้องเดียครับ ก็วันนี้เป็น ตอนที่สอง
ครับผม
ครับ ได้ฟัง ธรรมะจากพระอาจารย์เนี่ยนะครับก็สืบเนื่องจากตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็วันนี้ที่เป็นทุกข์กันอยู่เนี่ยเพราะไปยึดมั่นถือมั่นนะครับน้องเดีย
ครับ ครับผม
นะครับไปยึดมั่นถือมั่นนะครับตามข้อคิดธรรมที่พระอาจารย์ได้ให้ไว้เมื่อสักครู่ว่าไปยึดถือยึดติด นะครับไม่ยอมที่จะเข้าใจธรรมชาติในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ โอ้โห
นะครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงแต่เราไปยึดติดในบางสิ่งบางอย่างเราอยากที่จะได้แต่มันไม่ใช่ของที่เราควรได้
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้น
โอ้โห
นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเข้าใจ หลักคิดหลักธรรมนี่นะครับการดำเนินชีวิต
ครับ ครับ
โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นถ้าปูพื้นฐานความเข้าใจแล้วนี่ก็ไม่น่าจะยากในการดำเนินชีวิตนะครับ
ครับ ครับผม นะครับ พี่สาวครับวันนี้นะฮะเรื่องราวของเอาความสุขมาเติมเต็มไล่ความทุกข์ออกไปเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่าเราจะมีความทุกข์นะคะ บางท่านเนี่ยมีความทุกข์มากที่สุดในชีวิตนะคะ เกิดการสูญเสียในชีวิตไม่มีอะไรที่สูญเสียแล้วยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ เท่ากับการสูญเสียชีวิตนะคะของคนที่เรารักค่ะ แต่เราจะอยู่อย่างไรนะคะให้ได้ แล้วอยู่ท่ามกลางความทุกข์แต่ว่าเราอยู่ให้มีความสุขโดยใช้หลักธรรมนะคะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ แล้วเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ท่ามกลางความทุกข์ค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ผมมาค้นธรรมนะครับเพื่อที่จะไปตอบโจทย์ในชีวิตของคุณเรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับผมจะไปค้นธรรมและหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ติดตามกันในสัปดาห์ต่อไปครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปน่าสนใจอีกแล้วต้องติดตามกันให้ได้ในทุกสัปดาห์ครับสำหรับสัปดาห์หน้าใครที่บอกว่าวันนี้มีความรักอยู่เต็มหัวใจเอ๊ะเราจะทำความรักนี้ให้เป็นความสุขได้อย่างไร และเรารักอย่างไร รักให้เป็น โอ้โห เรื่องความรักเนี่ยถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของการดำเนินชีวิตเลยทีเดียว เพราะว่าความรักไม่ใช่เกิดเพียงแค่ คู่หนุ่มสาวแต่เป็นความรักที่เกิดขึ้นกับครอบครัว สถาบันครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูก หรือว่าเป็นความรักแบบหนุ่มสาวก็ได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันครับ วันนี้ในนามของอสมทนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับพระอาจารย์โพเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับสำหรับการสนทนาธรรมในสัปดาห์นี้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าจะมาพูดถึงเรื่องราวของความรักกันนะครับว่ารักให้เป็นต้องรักอย่างไรโอ้โหสำหรับคนที่มีความรักต้องติดตามให้ได้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผ่านทางสถานีวิทยุอสมท102สุราษฎร์ธานีและเครือข่ายวิทยุ53สถานีทั่วประเทศรวมถึง Facebook Fanpage อสมทสุราษฎร์ธานีด้วยครับและให้ติดตามด้วยกด Subscribe ในส่วนของ YouTube Channel MCOT 102 นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ